ในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2020 ยานสำรวจดาวอังคารลำใหม่ที่ชื่อว่า Perseverance ได้เดินทางออกจากโลก และเดินทางไปถึงดาวอังคารในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ 7 เดือน จุดที่ลงจอดก็คือบริเวณปล่องภูเขาไฟที่ชื่อว่า jezero crater ที่เมื่อก่อนเคยเป็นทะเลสาบนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำไหลลงมาสู่ภูเขาไฟนี้ ในลักษณะเหมือนดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ถ้าดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิต และถ้าพวกมันได้วิวัฒนาการมาคล้ายกับโลกของเรา บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนี้ ก็อาจจะมีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กคล้ายแบคทีเรียก็เป็นได้ครับ และนี่ก็คือหนึ่งในภารกิจที่ Perseverance Rover จะไปสำรวจครับ แต่การสำรวจดาวอังคารในครั้งนี้ Perseverance Rover ไม่ได้มาเพียงลำเดียวนะครับ แต่เขาก็มีคู่หูมาด้วย นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์สำรวจดาวอังคารขนาดเล็กที่ชื่อว่า Ingenuity ยานสำรวจดาวอังคารทั้งสองก็ได้ช่วยกันส่งรูปภาพส่งข้อมูลต่างๆของดาวอังคารมายังโลกของเราต่อเนื่องมาเป็นเวลา 3 ปีเลยนะครับ จนในวันที่ 18 มกราคม ปี 2024 ในเที่ยวบินที่ 72 ของ Ingenuity การลงจอดในครั้งนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับใบพัด และทำให้ Ingenuity ไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป และเพื่อเป็นการขอบคุณที่ Ingenuity ได้ทำงานมาอย่างหนัก เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ของมนุษยชาติจนถึงวันเสร็จสิ้นภารกิจ ในคลิปนี้ผมเลยอยากมาเล่าเรื่องของ Ingenuity เฮลิคอปเตอร์ดาวอังคารมาให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ Ingenuity แปลภาษาไทยว่าความเฉลียวฉลาด มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็ก มีความกว้าง 121 เซนติเมตร ยาว 49 เซนติเมตร และสูง 52 เซนติเมตร มันดูกว้างเพราะว่าใบพัดขนาดใหญ่ของมันนั่นแหละครับ โดย Ingenuity ถูกพัฒนาโดย NASA ที่ Jet Propulsion Laboratory แปลภาษาไทยว่าห้องปฏิบัติการแรงขับเคลื่อนไอพ่น หรือเรียกสั้นๆว่า JPL โดยโครงการนี้ก็ได้เริ่มแนวคิดของโครงการมาตั้งแต่ปี 2012 แล้วนะครับ แล้ว NASA ก็เริ่มให้ทุนสนับสนุนในการพัฒนาอย่างจริงจังเมื่อปี 2015 เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศบนดาวอังคารเนี่ยน้อยมากๆครับ อากาศ 1 ลูกบาศก์เมตรบนผิวโลกมีมวลประมาณ 1.2 กิโลกรัม อากาศนั้นมีอะตอมนะครับ โดยเฉพาะอะตอมของไนโตรเจนและออกซิเจน และเมื่อมีอะตอมก็มีมวลนะครับ เพื่อคนจะงงว่าทำไมอากาศมีมวลครับ แต่ชั้นบรรยากาศที่ผิวของดาวอังคารนั้นมีมวลแค่ประมาณ 15-18 กรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับ หรือแค่ประมาณ 1.2% ของชั้นบรรยากาศบนโลกเท่านั้น แล้วการบินของเฮลิคอปเตอร์ก็คือการผลักอากาศลงไปที่พื้นเพื่อยกตัวเองขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าแทบไม่มีชั้นบรรยากาศเลย มันก็แทบไม่มีอากาศให้ผลักลงไปนะครับ มันก็ยากมากที่จะยกตัวขึ้นได้ จนในช่วงแรกๆ บางคนยังคิดว่าโครงการเฮลิคอปเตอร์บนดาวอังคารนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับ มันเป็นโครงการที่ท้าทายทั้งในทางวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ความยากในการบินของ Ingenuity นี้เทียบเท่ากับการเอาเฮลิคอปเตอร์ที่บินในชั้นบรรยากาศโลกนะครับ แต่บินในระดับที่สูงกว่า 30 กิโลเมตร ในขณะที่เครื่องบินพาณิชย์เนี่ยจะบินอยู่สูงประมาณ 10-13 กิโลเมตร และสถิติเฮลิคอปเตอร์ที่เคยบินสูงที่สุดเลยก็คือ 12.9 กิโลเมตร ที่เกิดขึ้นในปี 2002 โดยนักบินที่ชื่อว่าเฟร็ด นอร์ท ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการบินเฮลิคอปเตอร์ที่ระดับความสูง 30 กิโลเมตร ยังไม่มีใครทำได้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่ามันเป็นไปได้ แล้วก็เป็นไปแล้วครับ Ingenuity ถือว่าเป็นอากาศยานจักรกลลำแรกของมนุษยชาติ ที่ได้ขึ้นไปบินบนชั้นบรรยากาศของดาวดวงอื่น แต่ต้องเน้นย้ำนะครับว่าเป็นอากาศยานจักรกลครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในปี 1985 โซเวียตได้เอาบอลลูนฮีเลียมไปลอยที่ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์แล้วนะครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคนเอาไปตีความว่า การขึ้นตัวออกจากดวงจันทร์ก็จะเป็นไปไม่ได้อีก เพราะว่าดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศให้ขึ้นบินนะครับ แต่การออกตัวกลับบ้านของลูน่าโมดูลบนดวงจันทร์เนี่ย มันเป็นการพุ่งตัวออกไปด้วยแรงขับเคลื่อนของเชื้อเพลิงไฮโดรเจนและออกซิเจนนะครับ ขอแค่ให้มันมีอัตราเร็วมากกว่าหรือเท่ากับอัตราเร็วหลุดพ้นเท่านั้นก็จบแล้ว มันไม่ได้บินในชั้นบรรยากาศนะครับ แต่ว่ามันใช้ไอพ่นลอยขึ้นไปแทนครับ ดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงที่ต่ำมากๆนะครับ แค่เครื่องยนต์ไอพ่นทำงานเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้น ตัวลูน่าโมดูลเนี่ยก็สามารถหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ได้แล้ว และนักบินอพอลโลก็สามารถกลับบ้านได้แล้วครับ แล้วหลายคนที่เห็นภาพการทะยานขึ้นของลูน่าโมดูลเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆ เพราะว่ามันเหมือนกับลอยขึ้นไปเฉยๆ เหมือนกับการเอาสลิงห้อยขึ้นไปใช่ไหมครับ นั่นก็เพราะว่าไอพ่นจากเชื้อเพลิงไฮโดรเจนและออกซิเจนนั้นไม่มีสีนะครับ เหมือนกับเชื้อเพลิงที่ Perseverance ใช้ลงจอดบนดาวอังคารนั่นแหละครับ เชื้อเพลิงนี้มันไม่มีสีครับ ที่เห็นสีก็คือภาพแอนิเมชันที่สร้างขึ้นครับ ของจริงไอพ่นนี้ไม่มีสีครับ และการขึ้นตัวของดวงจันทร์ที่ดูแปลกๆนี้ก็เพราะว่าแรงโน้มถ่วงบนดวงจันทร์กับโลกไม่เหมือนกันครับ การใช้แรงเพียงแค่น้อยนิดแค่นั้นบนดวงจันทร์ก็สามารถทำให้วัตถุลอยขึ้นได้แล้วครับ ส่วนเชื้อเพลิงการปล่อยจรวดออกจากโลกเนี่ย โลกมีแรงโน้มถ่วงที่มากกว่าดวงจันทร์มากๆ มันต้องใช้เชื้อเพลิงคนละแบบ การสันดาปคนละแบบนะครับ การเผาไหม้และความร้อนที่สูงมากก็ทำให้เชื้อเพลิงไอพ่นของจรวดที่ออกจากโลกมีสีครับ แล้วก็มีควันด้วย แต่เชื้อเพลิงการออกจากดวงจันทร์ หรือแม้แต่การลงจอดบนดาวอังคารเนี่ย มันเป็นไอพ่นที่ไม่มีสีครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่าที่ดาวอังคารเนี่ยมันมีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าบนโลกมากนะครับ แรงโน้มถ่วงของดาวอังคารก็แค่ 38% ของโลกเท่านั้น ดังนั้นการลอยตัวของอากาศยานบนนั้นก็น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า คือถ้าชั้นบรรยากาศมีความหนาแน่นเท่ากันก็คงใช่ครับ แต่อากาศที่เบาบางกว่ามากๆ หรือแค่ประมาณ 1% ของบนโลกเท่านั้น นั่นก็ทำให้การบินโดยรวมเนี่ยยากกว่าครับ ใบพัดของ Ingenuity นี้ต้องหมุนเร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์บนโลกมากๆ เพื่อพัดอากาศอันน้อยนิดลงพื้นให้มันมีแรงดันเพียงพอให้ตัวเองลอยขึ้นได้ครับ เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปบนโลกนะครับจะมีอัตราหมุนของใบพัดประมาณ 200-600 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเฮลิคอปเตอร์อีกทีหนึ่ง แต่ Ingenuity นี้มีอัตราการหมุนของใบพัดสูงถึง 2,400 ถึง 2,700 รอบต่อนาทีเลยครับ เร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป 5-10 เท่าเลยทีเดียวครับ ถ้างั้นเราก็แค่หมุนใบพัดให้เร็วมากๆ เพื่อผลักอากาศลงพื้นให้ได้เยอะๆ เราก็ลอยได้แล้ว แก้ปัญหาอากาศเบาบางได้แล้ว ใช่ไหมครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิครับ เพราะว่าความเร็วใบพัดมีขีดจำกัดครับ ถ้าใบพัดหมุนเร็วจนเกินไป จนเกินความเร็วเสียงเนี่ย มันก็จะเกิด sonic boom เกิดคลื่นกระแทก ซึ่งจะทำให้ใบพัดเสียหายได้ครับ ดังนั้น Ingenuity จึงจำกัดความเร็วของใบพัดอยู่ที่แถวแถว 70% ของความเร็วเสียงเท่านั้น หรือก็คือ 0.7 มัคนั่นแหละครับ ถ้าความเร็วใบพัดมีค่าจำกัด สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือทำให้ Ingenuity นั้นเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ โชคดีที่ดาวอังคารมีแรงดึงดูดเพียง 38% ของโลก น้ำหนัก 1.8 กิโลกรัมของ Ingenuity ที่ชั่งบนโลก ถ้าเราเอาเครื่องชั่งบนโลกเนี่ยไปบนดาวอังคารและเอา Ingenuity ไปชั่งบนนั้นอีกทีหนึ่ง มันก็จะเหลือน้ำหนักเพียงแค่ 0.68 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ ที่ต้องเน้นย้ำว่าเอาเครื่องชั่งบนโลกเนี่ยไปชั่งบนดาวอังคารด้วย นั่นก็เพราะว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยมันเป็นเครื่องที่ตามหลักการจริงๆ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ใช้เฉพาะบนโลกเท่านั้น เพราะว่าน้ำหนักจริงๆแล้วก็คือนิวตันใช่ไหมครับ แต่ว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยก็ได้แปลงค่าจากน้ำหนักให้กลายเป็นมวลแล้ว ดังนั้นเครื่องชั่งต่างๆที่ผลออกมาเนี่ยมันคือค่าของมวลครับ เครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะบนโลกเท่านั้น ถ้าเอาเครื่องชั่งน้ำหนักไปใช้บนดาวอื่นเนี่ยมันต้องมีการ calibrate มีการปรับค่าใหม่ เพื่อให้มันสามารถวัดมวลได้เท่าเดิม แต่น้ำหนักที่เป็นนิวตันที่เปลี่ยนไปครับ แต่คนทั่วไปไม่ต้องสนใจเรื่องการที่เครื่องชั่งน้ำหนักได้แปลงค่าเป็นมวลหรือว่าเป็นน้ำหนักก็ได้ครับ ผมแค่พูดไว้เฉยๆเผื่อนักวิทยาศาสตร์ที่อยากจะซีเรียสซีเรียสมีความเนี้ยบเรื่องการเรียกน้ำหนักมาคอมเมนต์เฉยๆเพื่อให้มันถูกต้องครับ และเมื่อกี้ผมก็พูดว่าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมอีก น้ำหนักจริงๆมันเป็นนิวตันนะครับไม่ใช่กิโลกรัม กิโลกรัมเป็นหน่วยของมวลครับ ไม่ว่าจะอยู่ดาวดวงไหนเนี่ยมวลก็จะไม่เปลี่ยนแปลง มวล 1.8 กิโลกรัมอยู่ที่ไหน ไม่ว่าอยู่บนโลกอยู่บนดาวอังคาร หรืออยู่ที่ไหนในเอกภพนี้ มวล 1.8 กิโลกรัมนั้นต้องเท่าเดิม ที่จะเปลี่ยนไปก็คือน้ำหนักที่เป็นหน่วยนิวตันนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมอยากพูดเป็นภาษาสามัญที่ คนทั่วไปพูดกันแล้วก็เข้าใจได้ทันทีครับ ขอออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวนักวิทยาศาสตร์สายเนี้ยบจะมาคอมเมนต์เรื่องนี้กันครับ แล้วเพื่อน้ำหนักที่เบานะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนของ Ingenuity เนี่ยจะต้องถูกออกแบบมาอย่างดี อุปกรณ์จะต้องจำเป็นจริงๆ และมีน้ำหนักที่เบาที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ อย่างเช่นใบพัดก็ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ วัสดุที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ก็มีน้ำหนักที่เบามากเช่นกันครับ ในตัว Ingenuity นี้จะไม่มีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อะไรเลยนะครับ จะมีเพียงแค่กล้องถ่ายรูป ระบบสื่อสาร และอุปกรณ์สำหรับเดินทางเคลื่อนที่ อย่างเช่น เครื่องวัดความเร่ง เครื่องวัดความสูง เครื่องวัดความชัน ไจโรสโคป อะไรพวกนี้ครับ แถมเครื่องส่งสัญญาณก็จะมีขนาดใหญ่ไม่ได้ ดังนั้นมันก็จะไม่สามารถติดต่อกับโลกได้โดยตรงนะครับ แต่มันจะส่งสัญญาณไปหา Perseverance ก่อน แล้วให้ Perseverance ส่งสัญญาณต่อไปยังโลกอีกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ Perseverance จะส่งสัญญาณไปยังดาวเทียมที่ดาวอังคาร แล้วดาวเทียมค่อยส่งไปหาโลกอีกทีหนึ่งครับ พูดถึงเรื่องการสื่อสารแล้ว การบังคับเฮลิคอปเตอร์ที่ดาวอังคารนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนการควบคุมโดรนบนโลกเรานะครับ เพราะว่าการควบคุมโดรนบนโลกเนี่ยเราควบคุมแบบเรียลไทม์บอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวาทันทีเลยครับ แต่การสื่อสารระหว่างดวงดาวเนี่ยมันใช้เวลานานพอสมควร ถ้าช่วงที่ดาวอังคารอยู่ใกล้กับโลก เวลาในการสื่อสารก็จะใช้ประมาณ 3 นาที แต่ถ้าช่วงที่โลกกับดาวอังคารอยู่ห่างกันมากๆ ก็จะใช้เวลาสื่อสารประมาณ 22 นาที อันนี้หมายถึงการสื่อสารทางเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นการส่งไปส่งกลับเนี่ยก็คูณ 2 เข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นการสั่งการต่างๆ ก็จะเป็นการสั่งการชุดคำสั่งทั้งหมดไปให้ Ingenuity ปฏิบัติตาม แล้วรอดูผลลัพธ์ที่ถูกส่งกลับมาทีหลังครับ ผมคิดว่าการควบคุมแบบนี้ก็น่าจะยากเหมือนกันนะครับ แต่ในตัว Ingenuity เองก็มีเทคโนโลยีสำหรับช่วยควบคุมอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นมันก็มีระบบสแกนพื้นที่ก่อนลงจอดว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยราบเรียบเพียงพอไหม เพราะว่ามันต้องลงจอดในที่ราบนะครับ ถ้าเป็นเนินดินเนินทรายหรือว่ามีหินเนี่ย การลงจอดอาจจะทำให้อุปกรณ์ต่างๆเสียหายได้ครับ โดย Ingenuity เนี่ยก็ใช้ชิปประมวลผลเป็น Snapdragon 801 Processor ตัวเดียวกันกับที่ใช้ในโทรศัพท์ Samsung Galaxy S5 ที่ออกขายในปี 2014 เลยนะครับ ซึ่งนี่ก็หมายความว่าในมือถือที่เราใช้ในปัจจุบันนี้เนี่ยมีระบบประมวลผลที่ไฮเทคกว่าเฮลิคอปเตอร์ดาวอังคารแล้วนะครับ Ingenuity สามารถบินได้นานที่สุดครั้งละ 169 วินาที โดยการบินที่ยาวนานที่สุดนี้เกิดขึ้นในเที่ยวบินที่ 12 ในวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2021 และบินได้ไกลที่สุดในทางราบนะครับ ได้เที่ยวละ 708 เมตร ซึ่งก็เกิดขึ้นในเที่ยวบินที่ 25 ในวันที่ 8 เมษายน ปี 2022 และเที่ยวบินที่สูงที่สุดก็คือไต่ระดับความสูงได้ 24 เมตร เกิดขึ้นในเที่ยวบินที่ 61 ในวันที่ 5 ตุลาคม ปี 2023 และการเคลื่อนที่ในทิศทางที่ราบได้เร็วที่สุดก็คือ 10 เมตรต่อวินาที หรือ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเกิดขึ้นในเที่ยวบินที่ 62 ในวันที่ 12 ตุลาคม ปี 2023 ครับ ใครที่สนใจรายละเอียดเที่ยวบินต่างๆ ทั้ง 72 เที่ยวบินก็สามารถ Google ได้เลยครับ มีข้อมูลครบทุกเที่ยวบินเลย บางเที่ยวบินก็มีภาพให้ดูด้วยนะครับ วิศวกรของ JPL ก็ได้บอกว่า ตามทฤษฎีแล้ว Ingenuity เนี่ยจะสามารถบินได้วันละ 1 เที่ยวเท่านั้นนะครับ และที่เหลือก็คือต้องใช้เวลาชาร์จแบตทั้งวันด้วยโซลาร์เซลล์ครับ แต่ของจริงแล้วเขาก็ไม่ได้บินทุกวันนะครับ ของจริงก็บินเดือนละ 1-3 เที่ยวบินเท่านั้นเองครับ แบตเตอรี่ของ Ingenuity นั้นมีความจุประมาณ 130-140 กิโลจูลครับ และจากข้อมูลที่ผมไปเจอมาก็บอกว่ามันเทียบเท่ากับแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนประมาณ 6-7 เครื่องเลยทีเดียวครับ โดยแบตเตอรี่ของ Ingenuity นี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 273 กรัม ในขณะที่ iPhone 15 Pro Max 1 เครื่อง หนักเพียง 221 กรัมครับ แบตเตอรี่ของ Ingenuity มีน้ำหนักพอๆกับสมาร์ทโฟน 1 เครื่องเท่านั้นเองครับ แต่จริงๆแล้วการที่ต้องชาร์จแบตทั้งวันเนี่ย พลังงานส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ไปกับการบินนะครับ แต่ใช้ไปกับการสร้างความร้อนทำให้อุปกรณ์ต่างๆ มีความร้อน มีความอุ่นนะครับ เพราะว่าในตอนกลางคืนของดาวอังคารเนี่ย มีอุณหภูมิต่ำมากๆนะครับ เฉลี่ยประมาณ -63 องศาเซลเซียสเท่านั้น แต่อุณหภูมิที่ต้องเผชิญจริงๆ สามารถลงต่ำได้ถึง -100 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ ค่ำคืนของดาวอังคารมันเย็นมากๆครับ และความเย็นระดับนี้ก็สามารถทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้ครับ พลังงานจากแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ก็เลยถูกดึงมาใช้เพื่อสร้างความร้อนในค่ำคืนของดาวอังคารนี่แหละครับ เพื่อป้องกันอุปกรณ์ต่างๆเสียหายนั่นแหละครับ แต่ Ingenuity ก็ไม่ได้พึ่งพาแค่ความร้อนจากแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียวนะครับในการสร้างความอบอุ่น โดยตัวมันเองเนี่ยก็มีฉนวนกันความร้อนด้วย เพื่อรักษาความร้อนไม่ให้กระจายออกไปยังชั้นบรรยากาศครับ เหมือนกับที่เราใส่เสื้อกันหนาวนั่นแหละครับ แต่ฉนวนกันความร้อนของเจ้าเฮลิคอปเตอร์จิ๋วตัวนี้ ไม่ใช่ฉนวนกันความร้อนแบบที่เรารู้จักกันหรือที่ใช้ในอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ แต่พวกเขาได้ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นก๊าซเรือนกระจกล้อมรอบอุปกรณ์ต่างๆไว้ เพื่อให้มันทำหน้าที่รักษาความร้อนครับ ซึ่งก็เหมือนกับปรากฏการณ์เรือนกระจกบนโลกนะครับ ที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คอยกักเก็บความร้อนในโลก ไม่ให้ความร้อนกระจายออกไปครับ แน่นอนว่าที่เขาเลือกใช้วิธีนี้ก็เพราะว่าต้องการลดน้ำหนักให้เบาที่สุดนั่นเองครับ ผมว่ามันเป็น solution ที่ genius สุดๆว่าไหมครับ วิศวกรที่พัฒนา Ingenuity นี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ และถ้าเราอยากเก่งแบบนี้บ้าง ก็อย่าลืมดูแลและบำรุงสมองด้วยการกินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 มื้อด้วยนะครับ แต่ถ้ากังวลว่าจะได้รับไขมันปลาไม่เพียงพอ ผมก็ขอแนะนำตัวช่วย Omega-3 Norway Daily ของ Clarity ครับ Omega-3 Norway Daily ของ Clarity เป็นน้ำมันปลาบริสุทธิ์จากประเทศนอร์เวย์ บรรจุไว้ใน softgel ขนาดเล็ก ไร้สารประหลอด สะดวก กินง่าย เป็นตัวช่วยที่ดีถ้าเรารู้ตัวว่ากินปลาน้อยเกินไป สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใน description เลยนะครับ แต่ถึงยังไงแล้วคำว่าอาหารเสริมก็คือเสริมในส่วนที่ขาดนะครับ อย่าละเลยอาหารหลัก เน้นกินปลาจริงก่อนนะครับ อย่าเอาอาหารเสริมไปแทนอาหารหลักนะครับ เฮลิคอปเตอร์จิ๋ว Ingenuity ไม่ได้ใช้ใบพัด 4 ชุดแบบโดรนทั่วไปนะครับ แต่ใช้ใบพัด 2 ชุดที่ซ้อนกันที่ถูกคำนวณวงรอบการหมุนมาเป็นอย่างดีแล้ว ว่าจะเสริมกำลังกันนะครับ ช่วยกันพัดอากาศให้ลงไปด้านล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งระบบนี้จะให้แรงยกที่มากกว่า โดยมีน้ำหนักที่น้อยกว่าใบพัดแบบแยก 4 ชุดของโดรนทั่วไปที่เราคุ้นเคยครับ ปัญหาถัดมาก็คือ หลังจากสร้างเสร็จแล้ว เราจะทดสอบมันได้ยังไง เราคงไม่สามารถเอามันไปทดสอบบนดาวอังคารได้จริงไหมครับ JPL นั้นก็จะมีห้องทดสอบที่สามารถดึงอากาศออกจากห้องนั้น ให้ในห้องนั้นมีอากาศที่เบาบางเทียบเท่ากับดาวอังคารได้ครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักนั้นเขาก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่า gravity offload หรือก็คือการใช้เส้นเอ็นช่วยพยุงน้ำหนักของ Ingenuity ไว้ครับ ใช้ความตึงของเส้นเอ็นบางส่วนในการลดน้ำหนักของมันครับ และการตึงของเส้นเอ็นนี้ก็จะถูกคำนวณมาอย่างดีและแม่นยำเพื่อจำลองน้ำหนักตัวที่เบาลงให้เหลือ 38% ได้ครับ หรือพูดภาษาบ้านๆก็คือเอา Ingenuity เนี่ยไปห้อยกับเส้นเอ็นเพื่อให้น้ำหนักมันลดลงนั่นแหละครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ นี่ก็คือเทคนิค Gravity Offload ของ NASA ที่ใช้จำลองและฝึกซ้อมการทำงานในที่แรงโน้มถ่วงต่ำหรือว่าในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนะครับ แม้ว่าอากาศในห้องทดสอบการบินจะเบาบางนะครับ แต่การหมุนที่รวดเร็วมากๆ มากกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปถึง 10 เท่า นั่นก็ยังทำให้เสียงที่เกิดขึ้นยังดังมากอยู่ดีนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยเผื่อคนที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของตัวกลางนะครับ มันเป็นคลื่นสั่นสะเทือนในตัวกลาง ถ้าอากาศมีความหนาแน่นมาก มันก็สั่นสะเทือนได้มาก เสียงก็ดังนะครับ แต่ถ้าอากาศเบาบาง การสั่นสะเทือนก็น้อย เสียงก็จะเบากว่าครับ แต่สำหรับ Ingenuity นี้ แม้ความหนาแน่นของบรรยากาศจะมีเพียงแค่ 1% ของความหนาแน่นของบรรยากาศบนโลกนะครับ แต่เสียงมันก็ดังอยู่ดี นั่นก็หมายความว่าการหมุนที่เร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์ถึง 10 เท่าเนี่ย มันน่าจะสร้างเสียงดังแบบดังอย่างที่เราคิดไม่ถึงแน่ๆเลยครับ แล้วความสามารถของ Ingenuity เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ นอกจากมันจะเป็นโดรนที่สามารถบินได้ในอากาศที่เบาบางแล้วครับ โครงสร้างทั้งหมดของมันจะต้องสามารถพับเก็บไว้ที่ใต้ท้องของ Perseverance Rover ได้ และในขณะเดียวกันก็ต้องแข็งแรงพอที่จะทนกับความเร่งกว่า 80G ได้โดยไม่มีความเสียหายครับ ซึ่งความเร่ง 80G นี้จะเกิดขึ้นตอนที่มันทะยานออกจากโลกนะครับ ในขณะที่มนุษย์เนี่ยจะสามารถทนได้แถวๆ 10G ถึง 35G เท่านั้นครับ ขึ้นอยู่กับทิศทางของการเคลื่อนที่ ถ้าความเร่งเกินกว่านี้มนุษย์ก็มีโอกาสที่จะไม่รอดได้ครับ และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากออกจากโลกไปแล้ว Ingenuity เนี่ยก็ต้องอยู่ในอวกาศอีกหลายเดือนเลยครับ มันต้องเจอกับรังสีที่อันตรายมากมาย อุปกรณ์จะต้องไม่เสียหายด้วยครับ และในท้ายที่สุดมันจะต้องสามารถรอดจากการเข้าสู่ชั้นบรรยากาศที่รุนแรงได้ และก็สามารถรอดจากแรงกระแทกตอนตกลงสู่พื้นได้ครับ ด้วยขนาดที่เล็กและน้ำหนักที่เบามากๆ ไม่ถึง 2 กิโลกรัม แถมยังต้องแข็งแรงมากๆขนาดนั้น ผมเชื่อว่าขั้นตอนการออกแบบและพัฒนาเนี่ยไม่ง่ายเลยครับ จุดประสงค์หลักของ Ingenuity จริงๆเลยก็คือ การสาธิตเทคโนโลยีนะครับ มันคือการทดลองทดสอบการบินบนชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร ที่มีบรรยากาศเบาบางมากๆครับ เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ เอาไปพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานต่างดาวลำใหม่ๆในอนาคตครับ ส่วนเรื่องการสำรวจดาวอังคารนั้นเป็นเรื่องรองครับ โดยแผนตอนแรกก็คือ ทดสอบบินให้ได้ 1-5 เที่ยวภายใน 31 วันเท่านั้นครับ หลังจากการลงจอดบนดาวอังคารของ Perseverance ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2021 เฮลิคอปเตอร์จิ๋ว Ingenuity ก็ได้แยกตัวออกมาจาก Perseverance แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ 2 เดือน ในวันที่ 19 เมษายน ปี 2021 Ingenuity ก็ได้ออกบินเที่ยวแรกครับ มันเป็นการบินเพื่อทดสอบระบบต่างๆ การบินครั้งนี้เป็นเพียงแค่การบินขึ้นตรงๆ ด้วยความสูงเพียง 3 เมตรนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน จากนั้นแล้วก็บินลงครับ โดยใช้เวลาเพียง 39 วินาที แม้จะเป็นการบินที่ง่ายๆ ธรรมดาๆ สั้นๆ แต่การบินนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญมากในวงการอวกาศ วิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมครับ เพราะนี้ก็คือครั้งแรกของมนุษยชาติที่ได้มีอากาศยานจักรกลที่สร้างโดยมนุษย์โบยบินในดินแดนต่างดาวครับ และสิ่งที่น่ายินดีมากๆเลยก็คือ Ingenuity ไม่ได้บินแค่ 5 เที่ยวใน 31 วันตามแผนที่วางไว้เท่านั้นนะครับ เจ้าเฮลิคอปเตอร์ดาวอังคารตัวนี้ จากที่วางแผนไว้เพียงเป็นการสาธิตเทคโนโลยีเท่านั้น ท้ายสุดแล้วมันสามารถขึ้นบินได้ถึง 72 เที่ยวในเวลา 3 ปีครับ และได้ช่วยงานสำรวจของ Perseverance Rover ไว้อย่างมากมายครับ Ingenuity สามารถเข้าถึงในพื้นที่ที่ Perseverance ไม่สามารถเข้าถึงได้ หรือบางทีก็ใช้ Ingenuity เนี่ยไปสำรวจเส้นทางล่วงหน้าก่อนนะครับว่า Perseverance Rover สามารถเข้าไปได้ไหม อย่างเช่น ถ้าเจอเนินทรายที่สูงมากๆ ที่ Rover ไม่สามารถเข้าไปได้ ไม่งั้นจะจมทรายหรือว่าติดลมนะครับ Ingenuity นี้ก็จะเป็นผู้ไปสำรวจแทนครับ เฮลิคอปเตอร์ดาวอังคาร Ingenuity ถือว่าได้เปิดยุคสมัยใหม่ของการสำรวจดินแดนต่างดาวเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือเส้นทางการเดินทางของ Ingenuity และ Perseverance ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงต้นปี 2024 เลยนะครับ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ลงจอดบริเวณใกล้กับสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโบราณของดาวอังคารแล้ว Ingenuity ก็ได้เดินทางตามเส้นสีขาวเข้าไปสำรวจดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ และเมื่อทำการสำรวจบริเวณนั้นเป็นที่เรียบร้อย เป้าหมายต่อไปก็คือ เข้าไปสำรวจบริเวณแม่น้ำโบราณต่อไป และในเที่ยวบินที่ 72 Ingenuity ก็ได้รับความเสียหาย และได้จบภารกิจลงที่แม่น้ำโบราณแห่งนี้นี่เองครับ เที่ยวบินที่ 72 เที่ยวบินสุดท้ายที่เกิดขึ้นในวันที่ 18 มกราคม 2024 เป็นการบินเพื่อทดสอบระบบต่างๆ Ingenuity ได้บินสูง 12 เมตร ลอยตัวอยู่นิ่ง ๆ ประมาณ 32 วินาที โดยไม่เคลื่อนที่ในแกนอื่น ๆ ก่อนจะลงจอด แล้วที่ประมาณ 1 เมตรก่อนถึงพื้น Ingenuity ก็ขาดการติดต่อไปครับ 3 วันต่อมาในวันที่ 21 มกราคม ปี 2024 JPL ผู้ดูแลภารกิจก็สามารถติดต่อกับ Ingenuity ได้อีกครั้ง และพบว่าใบพัดของมันได้รับความเสียหาย ทีมดูแลภารกิจคาดว่าการลงจอดในครั้งนี้ เป็นการลงจอดอย่างรุนแรงนะครับ ใบพัดของมันได้ไปฟาดกับเนินทราย เนินทรายบริเวณนี้ไม่ได้ราบเรียบนะครับ เป็นสาเหตุให้ใบพัดหักบินแบบนี้ครับ อันที่จริงแล้วทีมดูแลภารกิจ JPL เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าเนินทรายบริเวณนี้มีความสูงต่ำไม่สม่ำเสมอ ไม่ราบเรียบ ยากต่อการลงจอดตั้งแต่เที่ยวบินที่ 70 แล้วนะครับ แต่พวกเขาก็ทำการบินที่นี่ต่อไป เพื่อทดสอบการลงจอดในเนินทรายยากๆแบบนี้แหละครับ ตามจุดประสงค์ของ Ingenuity ที่เป็นด่านหน้าให้เรียนรู้ระบบการบินบนดาวอังคารนะครับ เพื่อจะได้พัฒนายานอวกาศรุ่นใหม่ๆ ต่อไปครับ แล้วในวันที่ 25 มกราคม 2024 NASA Administrator ที่ชื่อว่า บิล เนลสัน ก็ได้ประกาศสิ้นสุดภารกิจ Ingenuity ให้มันได้พักผ่อนหลับไหลอยู่ที่ดาวอังคารตลอดกาลครับ และในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2024 Perseverance Rover ก็ได้เดินทางมายังจุดจอดจุดสุดท้ายของ Ingenuity ครับ และ Perseverance ก็ได้ถ่ายรูปไว้ตามภาพนี้เลยครับ จะเห็นว่าที่นี่มีเนินที่ซับซ้อนจริงๆครับ การประกาศสิ้นสุดภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นความสำเร็จที่เกินกว่าที่คาดหวังไว้ด้วยซ้ำนะครับ และนี่ก็คือภาพถ่ายต่างๆที่ Ingenuity ได้นำเอามาฝากพวกเราตลอดการทำงานของมันครับ เจ้าเฮลิคอปเตอร์ตัวน้อยนี้ได้เดินทางรวมระยะทางทั้งหมด 17.24 กิโลเมตร และได้ไต่ระดับความสูงทั้งหมด 24 เมตร รวมระยะเวลาการบินทั้งหมด 2 ชั่วโมง 8 นาที 48 วินาที Ingenuity คืออากาศยานจักรกลลำแรกของมนุษยชาติที่ได้โลดแล่นในชั้นบรรยากาศต่างดาว อุปกรณ์ติดใบพัดชิ้นเล็กๆนี้ คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งในแง่วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และการสำรวจอวกาศ มันคือการเปิดประตูบานใหม่ ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการสำรวจอวกาศนะครับ ที่ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะมีอากาศยานที่เอาไว้สำรวจดวงดาวต่างๆมากมาย ที่ได้โบยบิน โลดแล่นในชั้นบรรยากาศต่างดาวครับ แล้วคอยศึกษาดวงดาวต่างๆในระบบสุริยะ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ของมนุษยชาติ ให้พัฒนาก้าวกระโดดยิ่งขึ้นต่อไปครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของอากาศยานสำรวจดาวอังคาร เฮลิคอปเตอร์ลำจิ๋วที่ชื่อว่า Ingenuity อากาศยานจักรกลแรกที่ได้โบยบินในชั้นบรรยากาศต่างดาว ที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ และคลิปนี้ก็ถือเป็นการขอบคุณที่ Ingenuity ได้ถ่ายภาพแล้วก็ให้ความรู้ให้องค์ความรู้ต่างๆนานาเรามาตลอด 3 ปีก่อนที่มันจะได้เสร็จสิ้นภารกิจไปเมื่อปลายเดือนมกราที่ผ่านมานี้เองครับ แล้วขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ช่วงนี้ผมก็มีรายการใหม่ที่ชื่อว่า Scientist ติสแตกที่ผมกับน้องพลจากช่องเซซายเอาเรื่องวิทยาศาสตร์ติสติสมานั่งคุยกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยฝั่งติสก็จะเป็นฝั่งน้องพล ส่วนผมก็จะเป็นคนเล่าเรื่องทั่วไปครับ แล้วก็ตอนที่น่าสนใจก็จะเป็นตอนหนึ่งครับที่ผมได้เล่าเรื่องการสำรวจอวกาศ และน้องพลก็ได้เอาเรื่องการสำรวจทะเลมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งก็คือตอนนี้สามารถเข้าไปดูกันได้ครับ แล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป แล้วใครอยากฟังเรื่องอะไรก็สามารถบอกในคอมเมนต์เราได้เลยนะครับ แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ อยากเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟทีมงานคนช่างสงสัยก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ ทีมงานคนช่างสงสัยขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ หรือจะเป็นการสมัครสมาชิกหรือกดปุ่ม Super Thanks หรือแม้แต่คนที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้เฉยๆก็ตามนะครับ ทุกคนคือแรงบันดาลใจและผู้สนับสนุนของเราให้เราทำคลิปต่อๆไปครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ